ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับช่องเฮียชัยบ้าบอลนะครับ วันนี้เช่นเคยครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนวันนี้นะครับบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็จะเตะด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่นะครับ ก็จะมีคู่ไหนบ้างไปรับชมกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับจะเป็นทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ พบทีมชาติโปแลนด์นะครับ จะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับ คู่ที่สองนะครับจะเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับ พบทีมชาติออสเตรียนะครับ จะเตะในเวลาเดียวกันนะครับ ห้าทุ่มเช่นกันนะครับ คู่ต่อไปนะครับจะเป็นอังกฤษนะครับ พบสโลวีเนียนะครับ เตะกันในเวลาตีสองนาฬิกานะครับ คู่ต่อไปนะครับจะเป็นเดนมาร์กนะครับ พบเซอร์เบีย เตะเวลาตีสองนาฬิกาเช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจเข้าคลับกลุ่ม วี พี เฮียชัยนะครับ กลุ่มนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยทีเด็ด วี พี บอลเน้นๆนะครับ มีพูดคุยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รวมเซียนชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบังหมานะครับ หรือว่าเซียนออฟนะครับ รอคอยให้ทีเด็ดเพื่อนๆอยู่นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์บนหน้าจอที่ผมขึ้นไว้ให้ได้นะที่นี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อัปเดตผลฟุตบอลนะครับ คู่เมื่อคืนนะครับ ก็ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ก็เฮียชัยได้วิเคราะห์ไปให้อิตาลีนะครับ ต่อปอปานะครับ อีกคู่นะครับจะเป็นแอลเบเนียเนี่ยเจอสเปนนะครับ ซึ่งสเปนเนี่ยต่อมาหนึ่งขีด หนึ่งจุดห้า นะครับ ให้เฮียชัยก็ให้ลองไปคู่นี้ก็รับทรัพย์กันไปนะครับ แต่หักลบกบล้างแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์บอลคู่ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนกันเลยนะครับ <coughs> คู่แรกครับ จะเป็นทีมชาติฝรั่งเศสครับ พบทีมชาติโปแลนด์นะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มของบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ head to head เจอกันของทั้งสองทีมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ฟอร์มที่เจอกันมานะครับ ก็ชนะโปแลนด์ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ชนะโปแลนด์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เสมอฝรั่งเศส ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งจากฟอร์มที่พบกันมาเนี่ย สามนัดล่าสุดเนี่ย ก็จะเป็นทางด้านตาไก่ทองนะครับ ฝรั่งเศสนะครับ เก็บชัยชนะมากถึง สอง เกมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ฟอร์ม ห้า นัด หลังสุดของทีมชาติฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเสมอฮอลแลนด์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ชนะออสเตรีย หนึ่งประตูต่อศูนย์ เสมอสวิตเซอร์แลนด์ สามประตูต่อสาม เสมอโปรตุเกส สองประตูต่อศูนย์ และเสมอฮังการี หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ จาก ห้า เกมหลังสุดของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ย ชนะไปถึง สาม เกมเลยนะครับ และเสมอไปถึง สอง เกมยังไม่แพ้นะครับ ถือว่า ฟอร์มร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดู ฝั่ง ของทีมเยือนกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นทีมชาติ โปแลนด์นะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของโปแลนด์เนี่ย จะเสมอฮอลแลนด์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ชนะออสเตรีย หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เสมอสวิตเซอร์แลนด์ สามประตูต่อสามนะครับ เสมอโปรตุเกส สองประตูต่อศูนย์ และเสมอฮังการี หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ จากสถิติแล้วเนี่ย ฟอร์มโปแลนด์เนี่ยก็ถือว่า เสียดายนะ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยตกรอบไปเป็นชาติแรกนะครับ ในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบนี้นะครับ ซึ่งก็อย่างว่าแหละครับ เกมนี้นะครับต้องเล่นด้วยศักดิ์ศรีนะครับ ก็เก็บชัยชนะไปถึง สอง เกมนะครับ แพ้ สอง นะครับ แล้วก็ เสมอ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดู ตารางคะแนนของกลุ่ม D กันบ้างนะครับ ตารางคะแนนของกลุ่ม D เนี่ย ฝรั่งเศสเนี่ยจะอยู่อันดับที่สองนะครับ ก็จะแข่งสอง ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้ศูนย์นะครับ ได้หนึ่ง เสียศูนย์ เก็บสี่คะแนนครับ ส่วนโปแลนด์เนี่ยจะรั้งที่อันดับบ๊วยของตารางเลยนะครับ ก็จะรั้งอันดับที่สี่นะครับ ก็จะแข่งสอง ชนะศูนย์นะครับ เสมอศูนย์ แพ้สอง ได้สอง เสียห้า ศูนย์คะแนนนะครับ เกมนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโปแลนด์ฟอร์มได้น่าผิดหวังเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตาราง แฮนดิแคปนะครับ ระหว่างคู่นี้กันนะครับ ก็ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ราคาแรกนะครับ กำแพงสูงต่ำเนี่ยราคาแรกจะอยู่ที่ สาม ลูกนะครับ ส่วนราคาที่สองเนี่ย จะเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้าขีดสอง นะครับ ส่วนกำแพงสูงสูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม เลยทีเดียวนั่นเอง ซึ่งมองจากราคาแล้วก็ ค่อนข้างแพงนะ มองว่า เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นนะครับ ตัวจริงของทั้งสองฝั่งกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งฝรั่งเศสก่อนแล้วกัน ฝรั่งเศสเนี่ยจะมาในรูปแบบการเล่นนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ จะเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ไมเมนยองนะครับ เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นดูนกุนเด้นะครับ วิลเลียมซาลิบา ดาโย อาบูเบกาโนนะครับ เตโอ องกเดสนะครับ กองกลางเนี่ยจะเป็นอาเดงลาบิโอนะครับ เอนโกโล กองเต้ ปีกขวานี่จะเป็นอุสมานเดมเบเล่นะครับกองกลางรุกนี่จะเป็นอองตวนกริสมันนะครับส่วนหน้าเป้านะครับจะเป็นเจ้าพ่อหน้ากากทองนะครับเคียเรนเอ็มบัปเป้นะครับ ต่อไปนะครับจะมาดูฝั่งทีมชาติโปแลนด์กันบ้างนะครับ ทีมชาติโปแลนด์เนี่ยจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นไวเซ็กนี่นะครับ เยนเบนาเล็กนะครับ ปาเวลดาวิโกวิชนะครับส่วนกองกลางห้าตัวเนี่ยจะเป็นยาคุบควิออนะครับเซมิลาฟฟานดอฟสกี้นะครับ บาตอฟสลิดนะครับยาคุบมอโดปิโอโตซิกินสกี้นะครับ นิโคล่าซาเลฟสกี้นะครับอดัมบุกซาและหน้าเป้าตัวเก่งจาก อาจากอะไรอะ ทีมเอ่ออะไรนะผมก็จำไม่ได้เลวันโดดอฟสกี้นะครับ อ่า ซึ่งดูจากรายชื่อผู้เล่นแล้วก็ทั้งสองทีมก็จัดเต็มครับทั้งสองทีมเพราะว่าฝั่ง โปแลนด์เนี่ยก็ต้องเล่นเพื่อศักดิ์ศรีของทีมชาติตัวเองนะครับส่วน ทีมชาติตาไก่เดือยทองฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องการสามคะแนนเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาฟัง สรุปวิเคราะห์ ทัศนคติคู่นี้นะครับจากเฮียชัยนะครับ ซึ่ง ผมมองแล้วว่านะครับทัศนคติคู่นี้เนี่ยทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยยังคงต้องการ สามแต้มนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่า ถ้าพลาดเสมอหรือว่าแพ้เนี่ยอาจจะหล่นมาอันดับสามของกลุ่มก็ได้นะครับหากอีกคู่เนี่ยทีมชาติออสเตรียนะครับพลิกชนะทีมชาติฮอลแลนด์ได้เนี่ยอย่างไรก็ดีนะครับจังหวะเป็นใจนะครับให้ตาไก่นะครับเนื่องจากคู่แข่งอย่างทีมชาติโปแลนด์เนี่ยตกรอบไปแล้วนะครับ จึงเชื่อว่านะครับอดีตแชมป์ปี สองพัน เนี่ยไม่น่าพลาดนะครับวันนี้นะครับ ประกอบไปกับนะครับเลอเบอร์นะครับมาตรฐานเหนือกว่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแถมได้กองหน้าตัวเก่งเนี่ยอย่างเคเลนเอ็มบัปเป้นะครับ กองหน้าตัวความเร็วสูงนะครับกลับมาล่าตะข่ายนะครับจึงยิ่งดูข่มทีมชาติโปแลนด์ที่หมดไฟขึ้นไปอีกนะครับ นอกจากนั้นนะครับคู่แข่งหลังบ้านเนี่ย ข้างหลังบ้านนี่ค่อนข้างรั่วนะครับเสียไปถึงห้าตุงนะครับจากสองแมตช์แรกนะครับ ดังนั้นนะครับตามภาพรวมแล้วนะครับโอกาสที่ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ย จะล่อเป้าขาดนะครับเกินสองเม็ดนะครับมีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฟันธงฝรั่งเศสจัดไป เดี๋ยวมาดูคู่ที่สองของค่ำคืนนะครับที่เตะเวลาเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นนะครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับพบทีมชาติออสเตรียนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะในเวลาห้าทุ่มนะครับ ส่วนสนามนะครับก็จะเตะกันที่สนามโอลิมเปียสตาดิโอนเบอร์ลินนะครับ มาดู head to head ของ ทั้งสองทีมนี้กันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ head to head เนี่ยห้านัดหลังสุดนะครับเนเธอร์แลนด์นะครับชนะออสเตรียสองประตูต่อศูนย์นะครับ เนเธอร์แลนด์ชนะออสเตรียสองประตูต่อศูนย์นะครับเนเธอร์แลนด์ชนะออสเตรียสามประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับชนะออสเตรีย สามประตูต่อสี่นะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเก็บชัยชนะรวดเลยนะครับ จากสถิติที่พบกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับ ของ ทีมชาติ ออสเตรียกันบ้างนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมชาติออสเตรียนะครับ ก็ชนะโปแลนด์สามประตูต่อหนึ่งแพ้ฝรั่งเศสศูนย์ประตูต่อหนึ่งแพ้อิตาลีหนึ่งประตูต่อศูนย์ ชนะยูเครนหนึ่งประตูต่อศูนย์และแพ้ฮอลแลนด์ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ จากห้าเกมหลังสุดของออสเตรียเนี่ยก็ต้องบอกว่า ฟอร์มดีเช่นกันนะครับ ก็เก็บชัยชนะไปถึงสามเกมนะครับ แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ เสมอเสมอไปหนึ่งเกมนะครับ อ่าก็ต้องไปลุ้นกันในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง โปแลนด์เดี๋ยวดูขอไปครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งฮอลแลนด์กันบ้างนะครับ ฮอลแลนด์นะครับก็จะเสมอฝรั่งเศสศูนย์ประตูต่อศูนย์ชนะโปแลนด์สองประตูต่อหนึ่งแพ้เช็ก ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ชนะนอร์ทมาซิโดเนียสามประตูต่อศูนย์และชนะออสเตรีย สองประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมาดูตารางคะแนนนะครับ ของกลุ่ม D นะครับ ตอนนี้นะครับเนเธอร์แลนด์นะครับก็อยู่ อันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งแข่งไปแล้วนะครับสองนัดนะครับ ชนะหนึ่งนะครับ เสมอหนึ่งนะครับ แพ้ ศูนย์นะครับ ได้สองเสียหนึ่งเก็บไปสี่แต้มนะครับ ส่วนทางฝั่งออสเตรียเนี่ย จะรั้งอันดับสามของตารางนะครับ ก็จะแข่งที่ สองนัดนะครับ ชนะหนึ่ง เสมอศูนย์แพ้หนึ่งได้สามนะครับ เสียสองเก็บสามคะแนนนะครับ ซึ่งดูจากตารางแล้วเนี่ยผมมองว่านะครับ ตอนนี้ยัง คู่คี่กันอยู่ เพราะว่าถ้าออสเตรียชนะเนี่ยออสเตรียก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบไปได้นะครับ ถ้าเกิดสามารถเอาชนะ เนเธอร์แลนด์ได้นะครับ ซึ่งจากกระดานกลุ่ม D เนี่ยก็คือต้องบอกว่า ลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายเลยนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะมาดู ตารางนะครับแฮนดิแคประหว่างคู่เนเธอร์แลนด์กับออสเตรียนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า คู่นี้เนี่ย เปิดราคามาที่ ศูนย์ขีดศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับโอ้โหซึ่งต้องบอกว่า ราคาน่าโดนนะครับ เพราะว่ามันมันน้อยมากนะครับสำหรับ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากสถิติพบกันมาแล้วเนี่ย ราคาสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ เรามาดูราคาที่สองนะครับ จะต่อที่ครึ่งลูกนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ กำแพงสูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาน่าลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูรายชื่อ ผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวแรกที่คาดว่าจะลงสนามกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง เนเธอร์แลนด์กันก่อนแล้วกัน เนเธอร์แลนด์เนี่ยจะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นบาร์ตเฟอร์บุกเกนนะครับ เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นเดเซนดูฟี่นะครับ สเตเดอร์ไฟเฟกิลฟันไดนะครับ นาธานอาเก้นะครับ ส่วนมาดูกองกลางนะครับ สองตัวนะครับ จะเป็นทิยานี่ไรเดอร์นะครับ ยอร์ดี้ซาเทนนะครับ เยมรี่ฟิมปงนะครับ ซาฟี่ซิมมงนะครับ แล้วก็โคดี้การ์โปนะครับ ส่วนกัปตันทีมเมฟิสเดปายนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นมาดูทีมชาติออสเตรียกันบ้างนะครับ รายชื่อผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับก็จะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นแพนิคเพนนะครับ สเตสเตฟานพอสนะครับ ฟิลิปไลอันนะครับ เควินดานโซ ฟิลิปเอมเวเน่นะครับ คอนรัดไลเมอร์ นิโคลัสไซเวตนะครับ พาทริกวิมเมอร์นะครับคริสตอฟบอนกันเนอร์นะครับ มาเซลซาบิเซอร์ และมาโกอนาโตวิชนะครับ ซึ่งจากดูรายชื่อของผู้เล่นเนี่ยก็คือ จัดเต็มกันทั้งจัดเต็มกันทั้งสองฝั่งแน่นอนนะครับ น่าจะมันน่าดูนะครับคู่นี้ ส่วน ทัศนคติคู่นี้เนี่ย ผมมองว่านะครับทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยต้องเล่นเพื่อชนะไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าพลาดถ้าพลาดท่าแพ้ไปเนี่ยหรือว่าเสมอเนี่ย อาจจะหล่นมาที่สามก็เป็นไปได้นะครับ และต้องเสี่ยงเจอทีมใหญ่ในรอบต่อไปนะครับ จึงเน้นเต็มที่นะครับ แน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ จะประมาททีมชาติออสเตรียไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากคู่แข่งเนี่ยมีรูปแบบการเล่นอันแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแถมเล่น เกมรุกเกมรับเกมรับเนี่ยก็คือว่าสวยงามสบายตามากนะครับ อีกทั้งยังต้องการแต้มเพื่อเข้ารอบเช่นกันนะครับก็คงสู้แบบเลือดเข้าตากันเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นนะครับด้วยจังหวะการเข้าทำนะครับที่ไม่ค่อยแม่นยำของ Flying Dutchman นะครับ มุมชนะไม่ง่ายนะครับ ซึ่งว่าตามสถานการณ์เนี่ยการแบ่งแต้มเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็น่าจะพอใจทั้งคู่นะครับ ดังนั้นนะครับรูปเกมน่าจะออกมาแบบว่าอึดอัดแน่นอนนะครับ และไม่แปลกนะครับถ้าจะกอดคอเจ้านะครับ พร้อมกับจูงมือกันเข้ารอบต่อไปนะครับ ซึ่งผมมองว่านะครับ วันนี้นะครับก็ไปที่ออสเตรียนะครับ จัดไป มาดูตัวที่สามนะครับของค่ำคืนนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ทีมชาติอังกฤษนะครับ พบทีมชาติสโลเวเนียนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา ตีสองนาฬิกานะครับ โอ้โห ทีมชาติอังกฤษเจอสโลเวเนีย ก็ต้องบอกว่าทีมชาติอังกฤษนี่ฟอร์ม ฟอร์มผิดคาดครับ ฟอร์มผิดคาดจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สถิติ head to head กันนะครับ พบกันของทั้งสองทีมนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับทีมชาติอังกฤษนะครับชนะทีมชาติสโลเวเนียนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ชนะ อังกฤษชนะสโลเวเนียสามประตูต่อสองนะครับอังกฤษชนะสโลเวเนียสามประตูต่อหนึ่งนะครับ อังกฤษชนะสโลเวเนียศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็อังกฤษชนะสโลเวเนียสองประตูต่อหนึ่งนะครับ จากดูจากสถิติแล้วเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็คือ ดูดีกว่านะครับดูดีกว่าจริงๆ เดี๋ยวเรามาดู ฟอร์มห้านัดหลังสุด นะครับของ ทีมชาติอังกฤษกันบ้างนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็เสมอทีมชาติเดนมาร์กนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับชนะทีมชาติเซอร์เบียหนึ่งประตูต่อศูนย์ แพ้ทีมชาติไอร์แลนด์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับทีมชาติเอ่อชนะทีมชาติบอสเนียนะครับสามประตูต่อศูนย์และ แพ้ทีมชาติเบลเยียมไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับมาดูฝั่ง <coughs> ของสโลเวเนียกันบ้างนะครับ สโลเวเนียเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุด ของเขานะครับก็ เสมอทีมชาติเซอร์เบียนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เสมอทีมชาติเดนมาร์กนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสมอทีมชาติบัลแกเรียหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชนะทีมชาติอาร์เมเนียสองประตูต่อหนึ่ง และชนะทีมชาติโปรตุเกสนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งจากภาพรวมนะครับห้าเกมหลังสุดของสโลวีเนียเนี่ยก็ ยังไม่แพ้นะครับก็ชนะไปถึงสองเกมนะครับที่เหลือจะเป็นเสมอสามเลยนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มดี อีกทีมที่น่าติดตามเลยนะครับ ต่อไปนะครับ <coughs> จะมาดูตารางคะแนนนะครับ กลุ่ม C นะครับ ตารางคะแนนกลุ่ม C เนี่ยทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะรั้งอันดับหนึ่งของตารางนะครับก็แข่งสองชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ได้สองเสียหนึ่งเก็บไปแล้วถึงสี่คะแนนเลยนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูฝั่ง ทีมชาติสโลเวเนียกันบ้างนะครับสโลเวเนียเนี่ย แข่งไปแล้วสองนัดนะครับก็ชนะศูนย์ เสมอสองแพ้ศูนย์ ได้สองเสียสองเก็บไปแล้วสองแต้มนั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกว่า สโลเวเนียเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ารอบนะครับถ้าเกิดล้ม อย่างทีมชาติอังกฤษได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางแอนดี้แคปกันบ้างนะครับว่า คู่นี้จะเปิดมากันเท่าไหร่นะครับ ทีมชาติอังกฤษเนี่ยเปิดมาที่ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า นะครับราคาแรกนะครับส่วนกำแพงสูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ส่วนราคาที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับกำแพงสูงต่ำราคาสองเนี่ยจะอยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า นะครับหรือว่า สองลูกควบนั่นเองนะครับโอ้ซึ่งต้องดูจากราคาแล้วเนี่ยอังกฤษ ต่อ แพงแต่ก็น่าลุ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวแรกนะครับ ที่คาดว่าจะลงสนามกันนะครับ ก็ทีมชาติอังกฤษนะครับ จะมาในระบบ สี่สามสาม นะครับ เป็นแผนเก่งของ กุนซือเซาเกตอยู่แล้วนะครับ รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็จะมีจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ กายวอลเกอร์นะครับ จอห์นสโตน มาร์เกฮีนะครับ เคลินทิปเปียนะครับ กองกลางตัวเก่งอย่างจูดเบลลิงแฮมนะครับ กองกลางตัวรับจะเป็นดีแคนไลท์นะครับ และปีกขวาจะเป็น บูกาโยซากานะครับ ปีกซ้ายจะเป็นฟิลฟอร์เดนนะครับ แล้วก็แอนที่แอนโทนีกาดอนนะครับ ส่วนหน้าเป้าจะเป็นกองหน้าเพชรฆาตอย่างแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนมาดูทีมชาติสโลวีเนียกันบ้างนะครับ จะมาในระบบ สี่สี่สอง นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ จะเป็นยานโอบักนะครับ เซนเตอร์จะเป็น ซันคานิตนิกนะครับ ดาวินบัคคาโลนะครับ ยากาบิโยนะครับ เอลิเกยานซ่านะครับ เปตาสตาโยวิชนะครับ เตมี่เอ็งนิสนะครับ อดัมเชลิน ยานมาลากานะครับ เบนจามินเซตโก้นะครับ ส่วนหน้าเป้าจะเป็นอันดัสชาปูลานะครับ โอ้โห จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ สองคู่นี้ อังกฤษก็ต้องการ สาม คะแนนนะครับ เพื่อการันตีเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ ซึ่งจากฟอร์มที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอังกฤษเนี่ย ฟอร์มไม่เหมือนที่คิดไว้เลยนะครับ เพราะว่า จากที่ตามอังกฤษมาเนี่ยก็มีแต่ เสียทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า ก็ต้องพูดกันตามหน้างานนะครับว่า คู่นี้จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวมา ฟังบทวิเคราะห์คู่นี้กันบ้างนะครับ ระหว่างทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ ผมมองว่านะ ทีมชาติอังกฤษเนี่ย เชื่อว่าเกมนี้ทัพสิงโตน้ำเงินครามเนี่ย จะปลดล็อกชัยชนะได้สำเร็จสักทีนะครับ หลังจากที่สองนัดล่าสุดเนี่ย ยิงไม่ขาดเลยนะครับเพื่อนๆ ยิ่งเกมนี้ต้องการคว้าสามคะแนนนะครับ เพื่อเข้ารอบในฐานะจ่าฝูงนะครับ บวกกับสโลเวเนียเนี่ยเกมรุกเนี่ยไม่ได้เด่นเท่าไหร่นะครับ ว่ากันตามฟอร์มนะครับ ส่วน ลุ้นอังกฤษเนี่ยถ้าลุ้นเกมรุกเฉียบคมหน่อยนะ ผมว่ามีสกอร์แน่นอนครับ ไม่ต่ำกว่าสองเม็ดครับวันนี้ ซึ่งวันนี้เฮียชัยนะครับก็ มองไปที่ ทีมชาติอังกฤษนะครับ ใครอยาก จัดเน้นๆนะครับ จัดไปครับ อังกฤษนะจ๊ะ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปนะครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ทีมชาติเดนมาร์กนะครับ พบ ทีมชาติเซอร์เบียนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาตีสองนาฬิกานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู head to head นะครับ ของทั้งสองทีมกันนะครับ head to head ของทั้งสองทีมเนี่ย ก็ จะเป็นการเจอกันมาทั้งหมดนะครับสามนัดนะครับก็จะเป็นทีมชาติเดนมาร์กนะครับชนะ ทีมชาติแอลเบเนียสามประตูต่อศูนย์เดนมาร์กชนะแอลเบเนียสองประตูต่อศูนย์นะครับและ สุดท้ายนะครับเดนมาร์กชนะ เซอร์เบียสามประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่ง Head to Head พบกันของทั้งสองทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเดนมาร์กนะครับเก็บชัยชนะไปถึงสามนัดรวดเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับ ของ ทีมชาติเดนมาร์กกันบ้างนะครับ ทีมชาติเดนมาร์กเนี่ย เสมออังกฤษหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเสมอสโลเวเนียเนี่ยหนึ่ง หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเสมออังกฤษหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะเช็กสองประตูต่อหนึ่งและชนะเวลส์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งจาก ภาพรวมแล้วเนี่ย ฟอร์มของทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยก็คือยังไม่แพ้เลยนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะมากถึงสามเกมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสมอไปด้วยกันสองเกมเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดู ฟอร์มห้านัดหลังสุดของ ทีมชาติเซอร์เบียกันบ้างนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมชาติเซอร์เบียเซอร์เบียเนี่ย จะเป็นนะครับ เ เสมอสโลเวเนียนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แพ้ทีมชาติอังกฤษนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ชนะทีมชาติสวีเดนศูนย์ประตูต่อสามครับ ชนะออสเตรียนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับและชนะไซปรัสนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับซึ่งจากฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมชาติเซอร์เบียแล้วเนี่ย ก็ยังลุ่มๆดอนๆนะครับเพราะว่าเก็บชัยชนะไปได้แค่สองเกมเท่านั้นนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมแพ้ไปถึงสองเกมเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตารางคะแนนกันบ้างนะครับ กลุ่ม C นะครับ กลุ่มนี้เนี่ย จะเป็น ทีมชาติเดนมาร์กนะครับจะรั้งอันดับสองของตารางนะครับก็แข่งสอง ชนะศูนย์เสมอสอง แพ้ศูนย์ได้สองเสียสองมีสองคะแนนนะครับรั้งอันดับสองของตาราง ส่วนอันดับสี่เนี่ยจะเป็นทีมชาติเซอร์เบียนะครับก็จะแข่งไปแล้วนะครับสองนัดครับ ชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้หนึ่งเสียสองมีหนึ่งคะแนนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมมองแล้วนะจากตารางคะแนนภาพรวมเนี่ยก็มีโอกาสเข้ารอบกันนะครับ ทั้งสี่ทีมเลยอยู่ที่ว่าใครจะเก็บ ชัยชนะได้นะครับ มาดูตารางแอนดี้แคปกันบ้างนะครับแอนดี้แคปคู่นี้เนี่ย เดนมาร์กนะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า นะครับราคาแรกนะครับ กำแพงสูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ มาดูราคาที่สองครับเดนมาร์กนะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ กำแพงสูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้าสาม นะครับเพื่อนๆซึ่งก็ต้องบอกว่าราคาน่าลุ้นครับราคาน่าเบียดน่าลุ้นนะครับคู่นี้ เดี๋ยวมาดูรายชื่อผู้เล่นนะครับ สิบเอ็ด ตัวของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งทีมชาติเดนมาร์กก่อนนะครับ ทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ เซนเตอร์นะครับ สามตัวจะมีโยอาคิมอันเดนเซ่นะครับ อันเดสคิตเตเซนนะครับ ยานิกเวสการ์ดนะครับ ส่วนกองกลาง สี่ ตัวเนี่ยจะเป็นอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับ มาเทน อาฮูยูมันนะครับ ปีอาร์นไฮเบิร์กนะครับ วิกเตอร์คิตเตนเซนนะครับ ส่วน หน้าคู่เนี่ยจะเป็น รามุสฮอยลุนยืนคู่กับโยนัสวินนะฮะ มาดูฝั่งทีมชาติเซอร์เบียกันบ้างนะครับ จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนกันนะครับ รายชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวแรกที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ฝั่งทีมชาติเซอร์เบียก็จะมี เปดักโลโกวิชนะครับ มิออสเวสโควิชนะครับ นิโคล่ามิเลนโควิชนะครับ สตาฮินยาฟาโลวิชนะครับ อาดินยาซิฟโควิชนะครับ เนเมนยากูเด ซาซาลูกิต ฟิลิปคอติต ซาเกมิลินโควิชนะครับ ดูซานทาดิต และดูซานวาโลโฮวิชนะครับ ซึ่งทั้งสองทีมก็จัดเต็มกันครับ สองคู่นี้ แพ้ไม่ได้นะครับ ต้องเล่นด้วยศักดิ์ศรีทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังบทสรุปวิเคราะห์นะครับ คู่นี้นะครับ ระหว่างเดนมาร์กกับเซอร์เบียนะครับ ผมมองว่านะครับ ผมมองว่านะครับ เกมนี้นะครับ เดนมาร์กนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเพื่อนๆทำเอาอังกฤษเนี่ยไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเกมของเอ่อเกมรุกของอีริกเซนเนี่ย ที่เป็นตัวคนโฮบอลจ่ายบอลเนี่ยก็คือ มีส่วนผสมนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นง่ายนะครับ ก็อีริกเซนนะครับก็ทำไปหนึ่งประตูในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับ ส่วนทางด้านเซอร์เบียเนี่ยผ่านมาสองเกมนะครับก็มีแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับ จากการเสมอสโลเวเนียนะครับนัดล่าสุดนะครับ จากการทำประตูในนาทีบาปนะครับ เก้าสิบบวกห้า ของลูก้าโยวิชนะครับ เป็นเกมนัดสุดท้ายนะครับที่น่าจะสู้การเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับ ระหว่างเดนมาร์กและเซอร์เบียนะครับ แต่ทั้งสองทีมเนี่ยก็ยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เดนมาร์กนะครับก็ ดูดีกว่านะครับ ผมมองว่าน่าจะเบียดชนะทีมชาติเซอร์เบียได้ ไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเฮียชัยฟันธงไปที่เดนมาร์กนะครับ อ่าครับเพื่อนๆครับก็ ฟังบทสรุปวิเคราะห์กันทั้งสี่คู่แล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีความเห็น คู่ไหนสกอร์อะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ พิมพ์เข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเฮียนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ ให้ทายผลฟุตบอลกัน เรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับเข้าคลับ กลุ่มเฮียชัย วี ไอ พี นะครับก็สามารถนะครับแอดไลน์ไปที่บนหน้าจอด้านหน้าได้เลยนะครับ กลุ่มนี้นะครับก็จะรวม เซียนทีเด็ดทุกวันนะครับ อัปเดตตลอดทุกชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบังหมาหรือว่าเฮียออฟนะครับ เป็นเซียนชั้นนำจากประเทศไทยที่ให้บอลแม่นที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียชัยขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่รับ ฟังนะครับรับชมและติดตามเฮียชัยนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เฮียสวัสดีครับ